สวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผมฟิลแบ็คฮาร์ดนะครับวันนี้จะมาสุ่ม มาราธอน <laughs> มาราธอนจริงๆนะครับเพราะว่าอันนี้คือ ID ลองที่ดองไว้นะครับผมแล้วก็ตอนนี้นะครับผมก็ได้ฟาร์มเจ้าแม่พิมพ์นะฮะแล้วก็เพชรไว้ค่อนข้างเยอะเลยระดับหนึ่ง นะครับผมก็เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้เราจะมาสุ่มกันแต่ก่อนที่เราจะสุ่มพวกนี้เรามาสุ่มตู้บีทก่อนซึ่ง ยังไม่ได้เปิดนี้เลยนะมาดู teaser ตรงนี้พร้อมกัน เคยดูไหมเคยดูไหม ผมยังไม่เคยดู <laughs> หรอเลยนะเคยดูแล้วนะครับ โอเคมา ID นี้ยังไม่ได้สุ่มบีดเลยนะครับผมไป เปิดสักราชด้วยบีดไปไวไปไว มาไวไปไว สักอย่างหนึ่งหุย มันจะเป็นอย่างที่คิดไหมนะ <laughs> เอ๊ะ คือแม่พิมพ์มันเป็นธีมของมันอยู่แล้วใช่ไหมมีความพิเศษอะไรใช่ไหมอาจจะเป็น epic ขึ้นไปอยู่แล้ว ภาวนาเนาะ ออกไม่ออกก็ ช่างแม่ง แล้วมาออก ID รอง ID หลังไม่ออกก็จะแบบโกรธไม่ต้องออกนะ <laughs> ไม่ได้หวังนะแบบอย่าออกนะ ขอร้อง <laughs> มาแล้วมาแล้ว เป็น epic ครับผม
ต้านเสน่ห์ฉันไม่ได้หรอก
เอ๊ะจิ้งจอกเหรอ
เธอ
ไป
ชื่ออะไรเหรอ มีเสน่ห์จัง
โอเค เพราะว่าตู้ทั่วไปเราเนี่ยมีค่อนข้างเยอะนะครับเราจะสุ่มอันนี้ก่อนทั่วไปก่อน170นี่ไง ID ใหม่มันก็จะแบบ เยอะหน่อย เฮ้ยแต่มีคนบอกว่าสุ่มตู้ธรรมดาแล้วมันออกบีดนะเว้ย จะมีวาสนาไหมเนี่ย มาดูกันว่าออกให้ผมไหม epic ตัวเดียวนะครับ มาเลยมาแล้วมาแล้ว เป็น epic นะ
อยากเดิมพันกับข้าไหม
ชีสใช่ไหม มอสซาเรลล่า <coughs> จำได้ นี่เป็นตัวแรก epic ตัวแรกที่ผมสุ่มในไอ้นี่ปะ ไม่น่าใช่ ใน Kingdom ผมน่าจะมีคลิปก่อนหน้าตัวนี้
ต้องมีเรื่องสนุกเกิดขึ้นแน่ๆเลย
มันเป็น ตัวแรกที่คลิปที่สุ่มเจ้า200แม่พิมพ์ ไป เฮ้ยโอ้3ตู้ติด ยังไงเนี่ย มันเป็นเหมือนวันนั้นเลยนะครับวันที่ทำคลิปKingdom ครั้งแรกแล้วแบบ ที่ยอดวิวมันพุ่งไง มันออกมาทรงนี้เลยฮะ epic รัวๆ จะได้ไหมเนี่ย ตัวแรกเลย โอ้โห มักแล่น <laughs> ไม่เอาไม่เอาได้อะไรโบราณโบราณไม่ชอบ เฮ้ยมันออกทุกตู้เลยวะเนี่ย ออกรัวๆเลยตัวละหนึ่งตัวละหนึ่ง เฮ้ยมันมาอยู่นะทุกคนนะมันใช่ว่ามันไม่มานะครับมันมารัวๆเลยเนี่ย ตัวแรกเลย Epic
เพลงของฉันก็คือตัวฉัน
เลมอนเหรอ เฮ้ยตัวนี้ผมไม่เคยมีไอดีหลัก แต่อันนี้เป็นไอดีหรอ เยสโคตรเท่อะ เก่งไหมนะคอมเมนต์หน่อยแบ็คเลมอน
ซิงเกิลใหม่ครั้งนี้จะต้องฟัง
อ๋อ เท่นะครับ โอเค ดูดีอยู่140 เหมือนอันนี้จะไม่มาวะ โอเคไม่มาก็คือไม่มาแค่นั้นเอง โอ้โห โอ้โห Ancient สองชิ้นเลย ได้ก็ดีนะ Ancient เนี่ย แต่อย่างนี้ก็ไม่ดีเท่าไหร่ <laughs> อุ้ยมาแล้ว ได้ epic ขึ้นเว้ย ตัวหนึ่ง ตัวเดียว ตัวเดียวที่มีคุณภาพ ใช่ไหม ใช่ไหม เฮ้ย โอ้ Ancient what the fuck
ข้าจำสิ่งที่ตัวเองทำเอาไว้ได้อย่างชัดเจน
เอ้าโอ้แต่แรกเลยหูยดีนะยังไม่ ได้แล้วโว้ยเอา <laughs> ไอดีนี้ครับมีตัวแบกแล้ว <laughs> ได้แล้วครับเป็นลิลลี่ใช่ไหม ไม่ได้เห็นแอนิเมชันนี้มานานแค่ไหนอะเซนลิลลี่โอ้
อยากรู้ความจริงของโลกใบนี้
โอเค โอเค so good bro ว้าวได้เว้ยได้ อีก100นะครับผม เอาจริงก็กำไรแล้วโอ้มาแล้วว่ะอีกแล้วอ่ะนี่ถือว่ากำไรแล้วนะครับ เราฟรีแล้วเราอย่าลืมนะเราแบบฟาร์มฟรีอ่ะ กำไรแน่นอนนะตรงนี้ณจุดนี้นะฮะท่านผู้ชม เอาไหม Legendary Dragon อย่างเงี้ย บีทตัวใหม่ไหม Burning Spike อะไรเงี้ย เฮ้ยเดเซตวานิลาเว้ย มาแล้ว เป็น epic ครับ
แค่ความแข็งแกร่งก็มีค่ามากพอให้จงรักภักดีแล้ว
ไอ้นั่นน่ะ อ้าว เสือเหรอเอาเสือมาหลุดตู้นี้เฉยเลย อ้าว
ทหารทั้งหมดเตรียมต่อสู้
ถ้าเสือมาตู้นี้ แล้วทำไงดี <laughs> ตู้เสือเราจะสุ่มดีไม่ได้ <laughs> นี่รีบมาสุ่มเลยน่ะ แต่เกลือ แบบ ออก Ancient แล้วแบบไม่ออกเลยใช่ไหมแบบหมดมุกแล้วใช่ไหม โอ้โหตาแดงรัวๆนี่เขาไม่สบายไปเนี่ยตาแดงขนาดนี้ โอ้โห อย่าไปคิดเยอะนะครับเรา ชิวๆโอ้โห ต้องอย่างนี้ชิวๆชิวๆมาตัวอะไรดีกว่า epic ตัวเดียวมาเลย epic ขึ้นไปตัวหนึ่ง จะออกไหม ลุ้นนะครับมาลุ้นกัน ไม่ใช่แก โอ้ยมาแล้ว Legendary
ในความฝัน ฉันเต้นรำกับดวงดาว
เอา ตัวแบกมาอีกแล้ว เอาใครยืนหน้าทีมองมัมมี่ยืนหน้าดีกว่า ตัว damage รัวเลยเนี่ย
ผู้ที่ปลุกฉันขึ้นมา คือคุณนี่เอง
โอ้ย คุกกี้แสงจันทร์นะครับ ดีมากเลย ตัวเดียวใช่ไหมโอ้ย ชื่นใจนะครับโอ้คุ้มแล้วคุ้มมาก คุ้มจัดตอนเนี้ยโคตรพ่อโคตรแม่คุ้มเลยว่ะ โอ้โหบอกคุ้มทีก็ไม่ออกซะเลย นี่ก็เป็นซะอย่างนี้ไง ก็เป็นซะอย่างนี้ไง โอ้ย เดี๋ยวมันจะไม่ออกซะแล้ว <laughs> ยิ้มน่าดีใจดีใจ ต้องมาแล้วนะขอร้อง โอ้โห มาแล้วเอ้าไม่ใช่ตัวนี้แหละ คือตอนนี้นะครับ ID นี้กล่าวว่าจะถ้าสุ่มได้ตัวใหม่หรืออะไรพวกนี้ก็จะเอามารีวิวด้วยนะ Legendary อีกแล้ว
จะเปลี่ยนความมืดมนให้สว่างจ้าด้วยธนูคมนี้
เฮ้ย อ๋อ โอ้โห ทำไมไม่ออก ID หลักตัว โอ๊ย จะบ้าตาย
ง้างสายธนูแห่งชีวิตเพื่อไล่ล่าความมืด
โอ้ย เออ เย้ ไม่ออกไอดีหลักออกไอดีรอง
วันนี้จะตีเหล็กให้น่วมเลย
เชื่อดีหลักมี skin ID นี้ไม่มี โอ้ย
ที่นี่ ไม่มีผีใช่ไหม
อ อกหมดยกเว้น ID หลักจริงๆนะครับผม โอเคเดี๋ยวมาสุ่มเป็น อะไรดีอะ special หรือ season ดีจริงๆอยากได้ season น่ะเพราะว่า season มีตัวที่ผมอยากได้อย่าง super epic แล้วก็ dragon นะครับก็เอามาแบกได้เอา season แล้วกันนะ เอา season แล้วกัน อยากได้มากกว่านะครับผมโอ้โหตัวเดียว คือเสือผมไม่ขนาดนั้นแล้วอะฮะเพราะว่าเดี๋ยว ID หลังมารีวิวก็ได้ฮะเสือมันเก่งจริง ID เอาตัวไฟมาเอ้ยมาแล้ว เราได้ Legendary มา2ตัวแล้วนะครับแล้วก็ Ancient 1การส่งครั้งนี้ถือว่าคุ้มมากนะครับผม หรือเปล่า <laughs> นี่แต่มันคุ้มนะเว้ยมันได้ Legendary คือถือว่าคุ้ม นะครับแล้วก็เราฟรีด้วยเราไม่เสียอะไรเลยนะเราเสียแค่เวลานะครับผม คือออกหมดแหละยังไม่ไอดีหลักเอาตัดพอแป๊บนึง ได้ธนูเงาธนูมาไอดีทองโอ้ไม่ออกไอดีหลัก จะบ้าตาย คือคนมันจะมีบุญก็ หมดแล้วล่ะดวงตอนนี้ วาสนาเราได้พบพานแค่ไอดีใหม่ เนี่ยไม่ใช่ไอดีรองเนี่ยคือไอดีใหม่ๆนี่ rate ดีมากดีแบบดีมากดีเกินเนี่ย เป็น epic ครับ
ฉันจะนำทางให้เอง
เอ๊ะ คุณ เอ๊ะ อ๋อมาเดือ
เราไปวิ่งเล่นในป่ากันเถอะ
ไอดีหลักไม่มีใช่ไหม <laughs> มี skin เขาแต่ไม่มีตัวเขานะครับ โอเค มาเหลืออีกเท่าไหร่อีก6ครั้งเราจะใช้เพชรสุ่มด้วยนะครับผม ไป แม่ so good เฮ้ยตู้ไฟมันก็ออกตัวไฟหน่อยดิ <laughs> ออกตัวธาตุอื่นก็ไม่ใช่มะ ตัวเดียวนะครับผม อยากได้แคปไซซินอ่ะไม่ก็ อะไรนะ แก้วมังกร รีวิวตัวแรมาเล่นดีไหม จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อผมเอาตัวแรลง arena อะไรอย่างเงี้ย challenge บ้าๆนะครับ แพ้ยับหมา แต่ก่อนนะ patch แรกตัว rare นี่ถือว่าใช้ได้นะ ตอนเกมเปิดใหม่นี่ถือว่าเอามาน่าเล่นเลยฮะ ตอนนี้ก็คือแบบ epic นี่ถือว่ายากแล้วนะครับ
ข้ารีบมาเพราะได้รับคำสั่งเรียกตัว
เอ๊ะ คุ้นๆ อ๋อ Brown ใช่ไหม Brown Sugar เอ๊ะ ไอ้ Brown เอ๊ะน่า Brown Sugar ปะ Brown อะไร Brown Sugar
ถึงจะต้องแลกด้วยชีวิต ก็จะต้องรักษากำแพงปราสาทไว้ให้ได้
แปลกนะครับผมไม่เคยเห็น โจมตีระยะไกลแต่อยู่แนวหน้าอย่างเงี้ยไม่ค่อยเจออะไรแบบนี้อะไร มันดูเพี้ยนเนาะ อีก5 บ้าบอสุ่มตู้ไฟแต่ตัวไฟไม่ออกเลยมาแล้ว เอ้ยยิ้ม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  เฮ้ยสองตัว สองตัวสองตัว เฮ้ยมาอยู่นะ แคปไซซินน่ะ <laughs> ดากอนอย่างเงี้ย เรามาลองดูว่าทีมไฟที่ทำได้จะทำได้จริงหรือเปล่า มาครับ epic ตัวแรก อ้าว super epic
แค่โดนเข้าไปเม็ดหนึ่งก็มึนแน่
อะไรวะ <laughs> วู้ได้แล้วนะครับแคปไซซินปะ super epic ตัวเดียวในตู้นี้นะครับ แคปไซซิน เยี่ยได้แล้ว
ปีศาจแห่งความเผ็ด จะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากฉัน
เสียงนะจูนใช่ไหม <laughs> ได้แล้วครับแคปไซซินโอ้ยคุ้มเว้ยเรามีตัวแบกแล้วทุกคน อีกตัวหนึ่ง เป็น เอ๊ะเมื่อกี้ไม่ได้ดู โอ้ อ๋อเป็นไอ้นักล่ามังกรไงธาตุไฟเหมือนกันตัวนี้ เดี๋ยวลองทำทีมธาตุไฟดู อันนี้เป็น ID ลองด้วยแหละอาจจะทำได้ดีหรือเปล่านี้ไม่แน่ใจแต่ว่าต้องลองทำดูก่อน เยี่ยได้แล้วอุ้ย กำไรนะครับผม อีก9ครั้ง อีก3ครั้ง9ครั้งเลย3ครั้งนะครับ ตาแดงเลย ตัวไฟอ่ะตัวไฟหมาล่าก็ได้อยากได้ทีมไฟ ยิ้มเลยดีมาก อันนี้ ก่อนรอบสุดท้ายนะครับ epic ตัวเดียว แต่เป็นตัวเดียวที่มีคุณภาพ ใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหม เอา dragon มาเลย <laughs> มังกรมานี่คือจบอ่ะคือพอแล้วอ่ะ มาเลย ตัวอะไร super epic แคสซิ มา <laughs> เยี่ยมนะครับถือว่าได้ up เลยอย่างนี้ ID หลักไม่ออก ออก ID รอง เยี่ยมรสความเผ็ดความแสบนี่มันน่าเร้าใจจริงๆอ่ะ
เล่นเป็นเพื่อนหน่อยสิ ออกไปบินกันเถอะ
ออกไหม โอ้โหไม่ออก ก็สำหรับใครที่ชอบการ กดกาชาแบบนี้อีกนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Feel Black Heart ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปไปเรื่อยๆนะครับผม สำหรับใครที่อยากดูว่าทีมในแต่ละประเภทแต่ละธาตุเนี่ยเป็นยังไง ไว้คลิปหน้าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับสำหรับวันนี้ไว้เจอกันชาว member ทั้งหลายแหละไว้เราเจอกันอีกทีในภายภาคหน้าสำหรับวันนี้เจอกันนะครับผมบ๊ายบาย วู้